2 ค่าไตต้องรู้ ฟังโปรบีเลยค่ะ สำหรับผู้ป่วยไตนะคะ ระยะ4 ระยะ5 นะคะ ถ้าคุณทราบค่าไตนะคะ คุณก็สามารถฟื้นฟูได้ค่ะ ระยะ4เนี่ยเป็นระยะที่ไตเสื่อมมากแล้ว แล้วก็ไตเสื่อมระยะสุดท้ายนะคะ ไตเสื่อมไม่มียารักษาค่ะแต่คุณสามารถฟื้นไตได้ถ้าคุณทานอาหารถูกต้อง แล้วคราวนี้เราจะทานอาหารถูกต้องได้ยังไง เราต้องรู้ค่าไต2ตัวนี้ค่ะ ตัวแรกคือ BUN ค่ะ BUN เนี่ยคือค่าของเสียที่อยู่ในเลือดเรานะคะ ถ้าค่า BUN สูงเกินมาตรฐานคือ 20 ถ้า BUN ของคุณเกิน 20 นะคะ แปลว่าคุณทานอาหารไม่ถูกต้อง ทานอาหารพวกโปรตีนสูงเกินไปนะคะ ทานพวกเนื้อสัตว์ เนื้อวัว เนื้อหมู แล้วก็ทานพวกโปรตีนเยอะ เช่นพวกโปรตีนสกัด พวกชงอย่างนี้นะคะ พวกไข่ ทานไข่เยอะไป ทานดื่มนมอะไรแบบนี้นะคะ หรือดื่มน้ำน้อยไปนะคะ ก็จะทำให้ BUN เนี่ยสูงเกิน 20 ถ้าคุณอยากจะฟื้นไต คุณต้องลดปริมาณทานอาหารพวกนั้นลงค่ะ โปรตีนเนี่ยทานได้มื้อละ1ถึง2ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ สำหรับระยะ4 ระยะ5 นะคะ เพื่อให้ค่า BUN กลับลงมาใกล้เคียงมาตรฐานที่ 20 มากที่สุดค่ะ ส่วนค่าเลือดอีกตัวหนึ่งที่ต้องรู้นะคะ คือค่าครีเอตินินค่ะ ค่าครีเอตินินเนี่ยก็เป็นค่าของเสียในเลือดเช่นเดียวกันนะคะ จะสูงถ้าคุณทานอาหารผิดเหมือนกันค่ะ เช่นทานข้าวกล้องหรือทานข้าวเยอะเกินไปนะคะ ทานพวกผักสดผลไม้สดมากเกินไป ทานน้ำปั่นผลไม้ ทานพวกสมุนไพร หรือว่าทานพวกน้ำเต้าหู้อะไรแบบนี้นะคะ ทานพวกวิตามินเสริม หรือว่าทานยาเคมีเยอะไปค่ะ แน่นอนว่าบางทีเนี่ยนะคะ อาจจะต้องทานยาเพราะคุณหมอให้นะคะ เราลดยาเองไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราดูแลสุขภาพดีทานอาหารถูกต้องนอนพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ เราไปพบแพทย์นะคะ แพทย์ก็จะลดยาให้เราได้ค่ะ ถ้าครีเอตินินเกินมาตรฐาน 1.2 ไปเยอะนะคะ เราต้องปรับอาหารค่ะ ข้าวทานได้มื้อละประมาณ 1 ถ้วยเป็นข้าวขาวนะคะ แล้วก็พวกผักสดนะคะ ก็เป็นผักโพแทสเซียมต่ำนะคะ ประมาณ 1 ทัพพีต่อมื้อ ส่วนผลไม้ก็เป็นผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำนะคะ ประมาณมื้อละ 4-5 ชิ้นคำเท่านั้นนะคะ ทานอาหารปรับ ประเภทและปริมาณนี้นะคะ จะทำให้ค่า BUN และค่า creatinine ลดลงค่ะ ซึ่งจะทำให้ค่า egfr ซึ่งคือค่าทำงานของไตเนี่ยดีขึ้นค่ะ ค่า egfr เนี่ยไม่ได้จากการเจาะเลือดนะคะ มาจากการคำนวณค่า creatinine อายุแล้วก็เพศค่ะ ถ้าคุณไม่ทราบว่าจะคำนวณออกมาแล้วเป็นค่าไตกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ระยะไหนนะคะ ปรึกษาบีได้นะคะ แล้วก็จะทานอาหารยังไงปรับยังไงก็ปรึกษาบีได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณไปพบแพทย์ครั้งหน้า อย่าลืมถามค่าไตมา 2 ตัวนะคะ BUN กับ creatinine แล้วเดี๋ยวบีจะคำนวณค่า egfr และแนะนำอาหารให้ค่ะ ถ้าคุณ สนใจอยากจะปรึกษาบีเรื่องไตนะคะ ฟื้นฟูไตระยะ4 ระยะ5 นะคะ ก็ add ไลน์นะคะที่ QR code นี้นะคะ หรือว่า @gelhappy มาคุยกับบีได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย